แมวตัวไหนในบ้านนี้ที่สามารถจกพุงแบบ infinity ได้ เริ่มจากกังฟู ขออีกทีเพื่อความชัวร์ ต่อไปหยงชุน ผมคิดว่าได้ เพราะว่าหยงชุนเป็นแมวที่เรียบร้อย แถมเดี๋ยวนี้แฟนคลับเขาเยอะ เขาคงไม่กัดผมให้แฟนคลับเขาผิดหวังแน่นอน เขาคงจะนอนให้ผมเกาพุงไปตลอดแบบ infinity ไม่มีหยุดพัก เพราะว่าเขาเป็นแมวที่ ต่อไป ซันช่ายหรือบีบีของมามีแต่วันนี้ป๊าป๊าจะมาลองเกาพุงบีบีดู ดูซิว่าบีบีจะยอมหรือเปล่า นั่นแน่ดูสิ มียกขาให้ด้วย โอ้โห สมกับเป็นบีบีของมาม่าจริงๆนะ เวลาผมเกาพุงบีบีก็ทำท่าฟินสบาย โอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอาจริงๆผมเพิ่งเคยมาเกาพุงบีบีนะเนี่ย ดูสิ มีเลียช่วยด้วย โอ้โห น่ารักจริงๆ บีบีของหมามีและป่าป๊า ต่อไปเป็นแชมป์เก่าของบ้าน ผมค่อนข้างระแวงกับคนนี้ ดูสิ เขานอนหลับสนิท ผมก็ยังไปกวนจกพุง ไหนพุงอยู่ไหน ผมว่านะ ผมน่าจะไม่รอด แต่แต่ว่าเขาเขายอมให้ผมเกาพุงด้วย ถึงแม้สีหน้าจะอารมณ์บอดจอยก็ตาม แต่ก็ต้องดูต่อไปว่าเขี้ยวเล็บอันแหลมคมของพี่เศร้านั้น เขาจะมาขบผมหรือเปล่า ดูสิเพื่อนๆ ผิดคาดแฮะ เขาไม่ทำอะไรเลย เย้พี่เศร้า